สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Salinthip klomkliang เลขที่ ยี่สิบ ชั้น ปวช สามทับเจ็ด วันนี้นะคะ ดิฉันจะมาเสนอโครงงานเรื่องสร้อยข้อมือจากลูกปัดนะคะ อุปกรณ์มีดังนี้นะคะ หนึ่ง สายวัดข้อมือนะคะ สอง กรรไกร สาม กรรไกรตัดเล็บ สี่ เอ็นนะคะ แล้วก็ห้านะคะ จะเป็นตัวก้ามปูนะคะ นี่นะทุกคน ต่อไปนะคะจะเป็นปิดปลายนะคะ แล้วก็จะมีลูกปัดนะคะ เลือกได้ตามใจชอบเลยนะคะทุกคน ขั้นตอนในการทำนะคะ มีดังนี้เลยนะคะทุกคน ขั้นแรกนะคะ เราต้องมาวัดข้อมือของเราก่อนนะคะ ว่ามันยาวเท่าไหร่นะคะ เพื่อที่เราจะได้ไปตัดเอ็นถูกนะคะทุกคน นี่เราได้ข้อมือตามที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็จะมาวัดกับเอ็นเลยนะคะ แล้วเราก็จะตัด นี่นะคะ แล้วก็ตัดไปเลยนะคะทุกคน ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เรานำปิดปลายนะคะ มาหนีบกับ นี่นะคะสอดเข้าไปในเอ็น แล้วเราก็หนีบกับเอ็นเลยนะคะทุกคน เพื่อที่จะไม่ให้ลูกปัดไหลหลุดนะคะ บีบให้แน่นเลยนะคะ แล้วเราก็จะได้แบบนี้นะคะทุกคน นี่นะคะ แล้วเราก็ร้อยลูกปัดได้ตามใจชอบเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ใส่เข้าไปเลยนะคะ ชอบแบบไหนชอบสีอะไรใส่เข้าไปตามใจชอบเลยนะคะ จะเสร็จแล้วนะคะทุกคน เมื่อร้อยได้แบบนี้แล้วนะคะ ขั้นสุดท้ายนะคะ เราก็จะมาใส่ก้ามปูกันเลยนะคะ ทุกคนค่ะ เพื่อเอาไว้คล้องนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็ใส่ไปเลย โอ้ย แล้วก็ผูกกันไปเลยนะคะ ทุกคนค่ะ เสร็จแล้วนะคะทุกคน นี่เป็นไงสวยไหมคะ นี่นะคะ แล้วเราก็ใส่ได้นะคะ ไม่หลุดไม่ร่วงแน่นอนจริงนะคะ ทุกคนค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะสร้อยข้อมือของดิฉันนะคะ ทุกคนค่ะ นี่ค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ ใครสนใจนะคะ สามารถทักแชท ไลน์แอดหรือว่าหน้าเพจมาได้เลยนะคะ ทุกคนค่ะ ราคาเป็นกันเองมากเลยนะคะ